สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับวันนี้ รายการ ท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัยพาท่านมา อยู่กลางทะเลทราย ด้านหลังของผมที่ท่านเห็นอยู่นี้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเป็นทะเลทรายแน่นอน กว้างใหญ่ไพศาล แต่ใครจะรู้ครับว่า กลางทะเลทรายก็เกิดศิลปะได้ และศิลปะนี้ ว่าจริงๆแล้วเป็นความจงใจ ของผู้สร้าง ที่ต้องการจะให้เป็นจุด แลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง ของพื้นที่ในรัฐเนวาดา รัฐเนวาดาท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าลาสเวกัสนี่ ใครก็รู้จักทั้งนั้น แล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่า ลาสเวกัสนี่ เป็น แหล่งท่องเที่ยวเรื่อง บ่อนคาสิโน แต่หารู้ไหมว่า จริงๆแล้วลาสเวกัส เขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่าบ่อนคาสิโน เช่น อุทยานแห่งชาติหลายอย่างที่มีลักษณะเป็นปรากฏการณ์ที่ มหัศจรรย์ของโลกของของธรรมชาตินะครับ แต่วันนี้ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผม ไกลลิบๆ ท่ามกลางทุ่งโลกของทะเลทราย ก็เกิด สีสดใสโดดเด่นขึ้นมา นับได้เจ็ดแท่ง ดูไกลๆอาจจะนับได้หกเดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆอันนี้เขาเรียกว่า Seven Magic Mountain หรือ เจ็ด จะเรียกว่าอะไรเดีย เจ็ดมหัศจรรย์หรือเจ็ดของวิเศษภูเขาเจ็ดยอดของวิเศษเรียกอะไรก็ได้ครับ แต่ชื่อเขาเนี่ย Seven Magic Mountain อยู่เวลาท่านมาเนี่ยครับถ้าขับรถมาจากแคลิฟอร์เนียมาลาสเวกัส มันมีถนนเส้นเดียวเท่านั้นแหละครับที่มาก็คือถนนหมายเลขสิบห้า ผมจะให้ท่านดูนะครับ ไปรอบๆข้างหลังผมไกลลิบๆนั่นคือ ถนนหมายเลขสิบห้า ที่ เราวิ่งมาแล้วก็ ถนนลาสเวกัสเนี่ยนะครับ มันจะขนาน ก็วิ่งวกจากถนนสาย interstate เข้ามา ก็จะมาถึงที่ว่าเนี่ย ก่อนจะเข้าไปผมอยากให้ท่านเห็นอะไรบางอย่างก่อน แล้วเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราเก็บรายละเอียดนี่ผู้คนก็มาเที่ยวกันนะครับร้อนนะฮะ แต่ว่ากลายเป็นจุดเด่น ที่ใครจะแวะมาเที่ยวกันที่นี่ แน่นอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึง ผมจะเรียกว่า monument ดีไหมครับเป็นสถาปัตยกรรมเหมือนอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมี ป้าย บอกประวัติเรื่องราว ป้ายป้ายบอกประวัติเรื่องราวนี้ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องว่าใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนเป็นเจ้าของไอเดียนะครับ ท่านดูป้ายก่อนนะครับ ท่านจะเห็นรอย รอยรูๆนี่นะครับทะลุบ้างไม่ทะลุบ้างอย่างที่นิ้วผมชี้เนี่ย ไม่ใช่รูเดียวนะครับหลายรูนะครับ ข้างล่างก็มีนี่นี่ผมนับไปแล้วสามแล้ว สี่ ห้า หกเจ็ด มากกว่าสิบครับ แปดเก้าสิบนี่ข้างบนอีก มีสองป้ายป้ายหนึ่งเป็น ภาษาสเปนิช อีกป้ายหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ รูนี้อะไรรู้ไหมครับ รูรอยกระสุนปืนครับ แม่นี่ไม่ใช่เท็กซัสนะครับ มีรอย รูกระสุนปืนเจาะ ไม่ทราบว่ามายิงกันตอนไหน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน นี่ป้ายของภาษาสเปนิช อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ดูเหมือนจะว่าจะเป็นการลองปืนหรือว่ามีความไม่พอใจอะไรก็ไม่ทราบมานั่งมายืนยิงกันแถวนี้ นี่คือชื่อของ ศิลปินนะครับ ฮูโก ลอนดิโนเน่ เป็นชาวสวิสครับ ที่เขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ที่เรียกว่า Seven Magic Mountain เขาต้องการจะบอกอะไร กับ ประชาชนแต่แน่นอน เป็นการ ต้องการสร้างเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นแลนด์มาร์ค อีกจุดหนึ่งของลาสเวกัสเมืองท่องเที่ยว และก็ ที่สำคัญเนี่ย การสร้างนี้ได้รับการสนับสนุน จาก พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งเนวาดา และก็ มูลนิธิ มูลนิธิ สร้างสรรค์ศิลปะแห่งนิวยอร์ก เป็นผู้ออกทุนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับแล้วจะเราจะได้เห็นอะไรจะมีอะไรอีกเยอะทีเดียว ผมให้ท่านดูจากทางไกลนะครับ ผู้คนยังเดินไปไม่ขาดสาย ดูไกลๆมันก็โดดเด่นดีนะครับ สีสดใส แต่ดูไกลๆเราอาจจะมองไม่ออกว่า หินนี่มันสูงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าท่าน ไปใกล้ๆก็จะเห็นความใหญ่โตของ ของหินนี้นะครับ ดูไกลๆอาจจะยังมองไม่ออกเห็นรูปคนก็ยังเทียบไม่ค่อยได้ แต่ความโดดเด่นของมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่สีที่ให้ กับความใหญ่ของมัน แล้วถ้าลองนึกภาพนะครับเราเอาหินก้อนเล็กๆมาเรียงซ้อนกันเนี่ย พอจะเรียงได้ครับให้มันอยู่แต่อันนี้หินก้อนเบ้อเร่อนะครับ เอามาเทินเทิน จะนึกถึงสโตนเฮนจ์ก็ไม่ใช่สโตนเฮนจ์ที่เมืองซอสบุรีในอังกฤษนั้น เป็นแท่งหินตั้ง แล้วก็มีคาน นะครับ ไอ้นี่ไม่มีคานครับหินตั้งขึ้นเฉยๆ น้ำหนักของหินแต่ละก้อนนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ หลายตันแต่ละก้อน และท่านลองนึกถึงภาพหิน ก้อนละหนึ่งหลายหลายตันเนี่ยอย่างที่ผมดูไกลๆเนี่ยอย่างน้อยแท่งหนึ่งก็ต้องห้าก้อน หกก้อน ถ้าเกิดมันล้มมานี่ทับคนตายไหมแน่นอนเลยครับ การสร้างสถาปัตยกรรมใหญ่ๆอย่างนี้ ในสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีอยู่ที่เดียวนะครับ ไอ้ที่วิลิศมาหราที่สุดที่ผมเคยไปมาแล้วคือ เขาเมาท์รัชมอร์ที่มีรูปประธานาธิบดี นะครับ คนสำคัญสำคัญตั้งแต่จอร์จวอชิงตันโทมัสเจฟเฟอร์สัน ไอ้นั่นก็สร้างได้ยากลำบากมากนะครับ ถ้าลองนึกถึงภูเขาใหญ่ๆ ที่อยู่ฉากหลังของ เอ่อ Seven Magic Mountain นี้แล้วล่ะก็ นึกถึงภาพภูเขาที่ถูกแกะสลักให้เป็นหน้าประธานาธิบดี โอ้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ เอ่อ ทั้งศิลปะ และใช้ทั้ง วิทยาศาสตร์ engineer นะครับ วางแผนเพื่อจะระเบิดหินเป็นหน้าประธานาธิบดีเพราะเขาไม่ใช่ใช้สิ่วแกะนะครับ เขาใช้การระเบิดอันนั้นผมจะพูดคร่าวๆให้ท่านเห็นความยิ่งใหญ่ ของมนุษย์ ในการคิดสร้าง ที่อเมริกานี่มีหลายรัฐมากนะครับที่สร้างสัญลักษณ์ของเมือง เช่นเซนต์หลุยส์ก็สร้างประตูโค้ง นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการสร้างสัญลักษณ์ของเมืองเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ศิลปะ แต่ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และกลศาสตร์ เข้าไป ช่วยสร้างด้วย หินที่ ผมเดินเข้ามาใกล้แล้วเนี่ยท่านก็เริ่มจินตนาการได้ว่า ถ้าเกิดมันล้มมาเนี่ย ทับคนตาย ซึ่งผมเชื่อว่า เอ่อ เมืองซิตี้เขาคงไม่ยอมให้สร้างโดย เอ่อโดยไม่มีหลักประกันนะครับทางด้าน วิศวกรรมศาสตร์นี่ ต้องมีหลักประกัน การเชื่อมต่อ แม้บอกว่าน้ำหนักหินมันทับกันแต่ท่านดูสิครับบางก้อนมันอาจมันเหมือนว่ามันจะล้มได้นะครับ แต่เท่าที่ทำนี่เขาใช้การวางเอาน้ำหนักวาง เพื่อให้มันอยู่ แต่ที่สำคัญคือฐานของมันแหละครับ ตัวฐานของมันเนี่ย ถ้าบ้านเราก็ต้องตอกเสาเข็ม อันนี้จะตอกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะเสาเข็ม ดังนั้นพื้นก็ต้องรองรับน้ำหนักขนาดหนักนี้ได้ ผมเดินเข้ามาใกล้ที่ผมต้องเดินมาเพื่อไม่ให้ท่าน เห็นเฉพาะแท่ง ถ้าอยู่ใกล้ๆเห็นได้แท่งเดียวเท่านั้นนะครับ พอมาอยู่ไกลๆเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วถึงจะได้เห็นว่า มันมีทั้งหมดเจ็ดแท่งจริงๆเห็นไหมครับ
ซ่อมกำลังซ่อม
นี่กำลังอ๋อมีรถเครนด้วยนี่เขาก็มาซ่อมหรือไง
เขากำลังซ่อม
ซ่อม ไอ้กราฟฟิตี้ที่มัน เรียงกันเนี่ยมาซ่อมขึ้นมา
อ๋อเหรอครับ เขาเลยไม่ให้เข้าไปดู
ไม่ตอนนี้เขากำลังซ่อมเขาขวางเขากั้นไว้ไง
ซ่อม ลบกราฟฟิตี้ทั้งหลาย
อ๋อครับผม
แล้วก็ซ่อมสี
ตอนนี้เรามาเจอเขากำลังปิดซ่อมพอดี
เขากำลังปิดซ่อมพอดีเราเลยดูได้แค่นี้
ใช่เข้าไปแตะไม่ได้
ใกล้กว่านี้ไม่ได้
เข้าไปใกล้ไม่ได้เข้าไปแตะเลยไม่ได้
ตามประวัติเดิมเนี่ย
ปกติ
ไอตอนเขาทำมาเป็น สัญลักษณ์ของเมืองหรือเป็นจุดเด่นให้คนมาท่องเที่ยวดูฟรีนะครับ แต่ว่า ฝรั่งไทยนี่เหมือนกันครับ พอมาดูแล้วไอหินก้อนล่างๆเนี่ย ก็จะถูกศิลปินรุ่นใหม่ที่เขาเรียก
กราฟฟิตี้
กราฟฟิตี้ กราฟฟิตี้นะครับ สลักชื่อสลักอะไรเต็มไปหมด อ๋อนี่มาเข้ามาซ่อมก็คือแต้มสีใหม่ลบอันนั้นซะ
แต้มสีใหม่ลบ
นะครับ
ลบกราฟฟิตี้
เอาละ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังความเห็นกันไหมว่าทำไมมันต้องเจ็ดแท่ง แล้วก็ เอ่อแล้วทำไมต้องเรียงกัน สำหรับผมนี่ เจ็ดแท่งนี่ผมมีความรู้สึกว่าอันแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ มันเป็นรอบ เอ่อระบบสุริยะจักรวาลนี่มันมีเจ็ดวันนี่ครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย นะฮะอันที่หนึ่งผมคิดได้นะ
อืม
อันที่สองไอ้ความเป็นแท่งๆนี่ผมคิดถึงอะไรไหม คิดถึงเสาอินเดียนแดง
ศาสนาพุทธเนี่ยเดินเจ็ดเก้า
นะ อ๋อเจ็ดของศาสนาพุทธเจ็ดเก้า
เกิดปั๊บเดินเจ็ดเก้า
อ๋อแม่อันนี้ใช่ใช่ใช่ นี่มีทีมงานที่มาบอกว่าพระพุทธเจ้านี่ พอเกิดปั๊บ เดินเจ็ดเก้าแถมยังมีดอกบัวรองครับรับอีกนะฮะอันนี้ก็อาจจะมีส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรยังไง ท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัยครั้งนี้เป็นพิเศษจริงๆครับ มากับคนไทยคนหนึ่งที่เอ่ยชื่อแล้วท่านก็จะรู้จักแต่เห็นหน้าอาจจะจำไม่ได้ว่าเป็นใคร อาจารย์พนัสทัศนียานนท์นะครับเดินทางมาดูที่นี่ด้วยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุนัยท่านท่านสสสุนัย
<laughs> พี่เห็น Seven Magic Mountain มันตั้งอย่างนี้พี่จินตนาการอะไรบ้างครับในความคิดความอ่านของพี่
ในจินตนาการของผมคิดว่า เขาแทนสิ่ง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ใน
เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เชิญ
ครับในจินตนาการของผมผมเชื่อว่า
ถือถือหน่อยครับอ่า
เขาแทนสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ครับ
นะเขาถึงเรียกว่าเป็น Seven Magic เนี่ยก็คือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เจ็ดอย่างบนโลกนี้นะแต่อีกอย่างหนึ่งก็เท่าที่ทราบก็คือว่า
เดี๋ยวต้องให้พี่ ขอโทษนะครับ
อ่า
มีโอกาสนานๆ ให้สัมภาษณ์ในความเห็นแล้วก็ให้เห็นเห็นนี่ด้วยเอาเลยครับเชิญ
<laughs>
เป็นเป็นความมหัศจรรย์
เป็นแทนสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เออครับผม
แต่หรืออีกอีกทางหนึ่งก็คิดว่า บริเวณนี้ก็เรียกว่าเป็น บริเวณเขาเจ็ดลูกก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเจ็ดเจ็ดแท่งนี่ก็คือเป็นตัวแทนของเป็นสัญลักษณ์ และสีสีสันต่างๆนี่ก็คือความ เป็นการจินตนาการของมนุษย์เรา
ครับ
ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่มันเป็น เมจิกเนี่ยมันมีสีสันสดใสสวยงามแบบนี้ครับ
ครับ
ย่านนี้เขาถือว่าเป็นย่านภูเขาเจ็ดลูกนะฮะ
อ๋อ
เท่าที่ทราบนะครับ
เท่าที่ดูจากสายตานี่นะครับมาเจอพร้อมๆกันเนี่ย คิดว่าเขามีการต่อเชื่อมกันยังไงหรือใช้น้ำหนัก ทับกันแล้วให้อยู่ครับหรือว่ามีเจาะเหล็กดามข้างในยังไงไม่ทราบคิดยังไงเห็นเห็นอย่างนี้
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไร รูปทรงเลขาคณิตอ่ะ
ใช้น้ำหนักกดทับ
ใช้กำหนักกดทับแล้วให้สามารถตั้งอยู่ได้
นั่นสิครับแต่มันเป็นพื้นทรายนะ
อันนี้อันนี้ พอเผอิญผมไม่ใช่นักนักคำนวณนะ
เอ่อ
ไม่ใช่นักคณิตศาสตร์ใช่ไหมคือคือต้องใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณแน่นอนว่า ก็เหมือนเวลาสร้างพระพุทธรูป
ครับ
เวลาจะตั้งเศียรพระพุทธรูปอะไรเนี่ยก็จะต้องมี มีมีหลักวิชา
อืม
ในการที่จะเอาแต่ละ ชิ้นส่วนมาตั้งตั้งต่อกันแล้วให้สามารถยืนอยู่ได้นะฮะตั้งอยู่ได้ครับ
ครับ
<coughs>
ผมก็ดูแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยดินมันเป็นดินโคลนเลน
อืม
ถ้าจะตั้งอย่างนี้ต้องตอกเสาเข็มลึกเลยเหมือน
อาจจะเป็นไปได้
เหมือนสร้างตึกเนี่ยต้อง ไอ ยี่สิบสองนะ ผมสร้างตึกมาต้องใช้เสาเข็ม
<laughs>
ไอ ยี่สิบสอง เมตร
อืม
ไอ้นี่ไม่รู้ทำหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้คือพื้นหินข้างล่างเห็นแต่ทรายเย็นเนี่ยนะครับ โอ้ขอบพระคุณครับ
ฮะยินดีครับยินดีครับเชิญเชิญเลยครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีครับ